ตัวเมียครับตัวเมีย ตัวสีดำ ขึ้นเร็วและก็จมอย่างเร็ว <laughs> เออเดี๋ยวรอดูตัวผู้ครับรอดูตัวผู้ ตอนเป็ดนักล่าปีน ขึ้นมาบันไดอ่ะเห็นแกขึ้นจิบ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะปีนขึ้นบันไดมาเจอเลย เป็นตัวเป็นตัวเมียเป็นตัวเมีย ตัวผู้ดูดูแล้วตัวลายๆตัวโตกว่า ยิงนัดเดียวพอ แกจะได้ไม่ตกใจ ยิงนัดเดียวพอ ตรงนี้น้ำไม่ลึก ไม่รู้ตัวผู้จะตกใจหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูก่อน เจอตั้งแต่ ปีนบันไดขึ้นมาละ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงครึ่งบันไดเลย ทุกครั้งขึ้นมาขึ้นมานั่ง แป๊บเดียวก็เจอถ้ามีปลาคู่วันนี้ปีนบันไดขึ้นมาเจอเลย ฮะ เราดูปลาตัวผู้ กระสุนด้านกระสุนด้าน โอ้ย ได้ยิงแค่นัดเดียวจมลงไปละ ตัวผู้นะตัวผู้ โอ้ย กดเบิ้ลไปสองนัดปรากฏกระสุนด้าน ขัดลำครับขัดลำ อ่าอย่างน้อยก็มีฟองอากาศขึ้น แต่ดูๆน่าจะมีขยับครับ ยังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจ เดี๋ยวรอดูก่อน แต่มีปลาซิวตอดอยู่ โอ้ ว่าจะใส่ไปสักสองเม็ดแต่ก็โดนจังๆเลยนะจังหวะขึ้นสวยมากตะเกีย เนี่ยมีปลาเล็กตอด โอ้ ปืนไม่ค่อยได้ล้างมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยมีปลาเล็กตอดอยู่ตรงเนี้ย ต้องรีบลงไปงมครับต้องรีบลงไปงมไม่งั้น ถ้าปลาฟื้นน่าจะยุ่ง ต้องรีบลงไปงม โห ตัวใหญ่ด้วยตัวผู้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่กว่าตัวเมีย ฮะ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ อืม โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากเลยครับพี่น้อง ชะโดตัวผู้นะครับนี่ยิงเป็นตัวที่สองน่าจะเป็นชะโดตัวที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ตรงเนี้ย วันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตกฟองอากาศขึ้นเนี่ยเป็ดนักล่าเพิ่งงมขึ้นมาตะเกีย ยิงตรงไหนรู้ป่ะ นี่เลย ห้างลูกผสมครับ ตัวนี้สูงอยู่ที่ประมาณ สิบสองเมตรแล้วตอนนี้น้ำลดลงมาเยอะแล้ว ระยะยิงน่าจะไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบห้าเมตรครับตรงนี้ ตัวเมียตัวเมียแกจมอยู่ตรงนั้น ตัวเมียยิงก่อนแต่ตัวไม่ใหญ่มาก ดูดูแล้วเป็นตัวสีดำเห็นชัดเจนเลยตัวผู้แกว่ายวน แล้วว่ายไปโน่นเลย มันมีภาพด้วยภาพที่เป็ดนักล่าเล็งเล็งที่ตอนจังหวะแกว่ายไปใต้ห้างอะ ไม่รู้ไม่รู้ในในในคลิปจะเห็นหรือเปล่าแต่แต่ถ่ายให้ดูอยู่ จะถ่ายให้ดูอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากไปนี่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากล้องถ่ายภาพวิดีโอใต้น้ำ ถ่ายลงตอนตอนที่ตอนที่ งมตัวเมียขึ้นมา ตัวผู้ไม่ได้งมโอ้ตื่นเต้นมากเลยกลัวมันกลัวมันจะฟื้นนะพี่น้อง เป็ดนักล่า ที่ที่เอาอ่า เอา เซมิมายิงเพราะว่าต้องการยิงหลายๆนัดเพราะว่านัดแรกจะทำให้ปลาช็อกแต่ว่าไม่ถึงสิบห้านาทีปลาอาจจะฟื้นถ้าตัวใหญ่แบบเนี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นหลายครั้งกับพรานยิงปลาชะโดหลายๆท่าน นะ รวมทั้งเป็ดนักล่าด้วยเพราะฉะนั้นการใช้ปืนเซมิ ซ้ำในจุดสำคัญหลายๆหลายๆนัดเนี่ย เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งไอเดียที่เป็ดนักล่าคิดขึ้น ชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพใต้น้ำกันดีกว่า แล้วค่อยมาสรุปกันว่านัดเดียวอยู่โดนตรงไหนไปโอ้ หัวเบิ่มเลยตัวใหญ่มาก ขึ้นมาบนเรือทั้งสองตัวนะครับ กล้องถ่ายวิดีโอใต้น้ำใช้งานไม่ได้อย่างที่ถ่ายให้ดูในภาพ ที่ผ่านมาตะเกีย ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว แสงลิบ แสงลิบมาก มองไม่เห็นตัวปลาข้างล่างเป็ดนักล่างมอยู่สามรอบนะครับทั่วพื้นบริเวณ ด้วยความที่ว่า จำจุดที่ชะโดจมลงไม่ได้ ชะโดโดนยิงที่ตรงเนี้ย ที่ตรงท่อน ท่อ พี อี ตรงเนี้ย แต่เป็ดนักล่ามางมตรงนี้ทีหนึ่ง แล้วก็ไปงมตรงป่านั่นทีหนึ่ง ก็เลยมาย้อนดูในในภาพในคลิปในวิดีโอที่ถ่ายไว้ ซึ่งเป็น เป็นผลดีของการถ่ายบันทึกภาพวิดีโอตัวนี้ไว้ ก็สรุปว่า เอาไม้ไผ่มาปักไว้ หลังจากดูภาพแล้ว ห่างจากท่อ พี อี มาประมาณเมตรประมาณเมตรหนึ่ง ดำลงไป แป๊บเดียวเจอครับ ดำลงไปถูกจุด ปกติมันต้องมีคนนั่งชี้จุดอยู่ข้างบน บอกว่าอยู่ซ้ายอยู่ขวาตามในทุกๆคลิปที่ผ่านมา <laughs> วันนี้เป็ดนักล่ามาคนเดียว <laughs> ก็ยังโชคดีนะเออวันนี้วันนี้ทำปลาทูครับทำปลาทูเป็นคลิปปลาทูนะ หลังจากที่ฝนตกหนักพายุ ลมแรงโอ้เนี่ยยังดิ้นดิ้นอยู่เลยยังไม่ตายเลยตะเกีย ใช่ไหม โทษทีนะ แกยังขยับได้อยู่ น่ะโอ้ ตัวใหญ่มากครับตัวผู้ใหญ่มากต่างจากตัวเมียลิบลับเลยครับ โอ้โหโน่นเลย <laughs> โอ้โห ยังไม่ตายนะครับเนี่ยที่เป็ดนักล่ากลัวมากคือ คือกล้ามเนื้อหรือว่าร่างกายแกยังขยับได้อยู่ถ้าแกขยับในน้ำโดยที่ว่าอยู่หลังสาหร่ายเราจะมองไม่เห็นนะนั่นนะเห็นไหม โอ้นี่ความใหญ่โตของแก ปืนเซมิครับช่วยได้เยอะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่า ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยจะต่างกันกี่กิโล โอ้ ดิ้นใหญ่เลย <laughs> โอเคโอเค ฮ่า ยิงตอนค่ำๆเลย มาดู ปลาทูตัวนี้กันใกล้ๆนะครับ ถือว่า เป็นจุดยิงที่มีความสวยงามมากนะครับ เป็น คลิปปลาทูคลิปแรก ที่ปลาทั้งสองตัว หันหลังให้ ยิงเข้าต้นคอ ทะลุใต้เหงือกเหมือนกันทั้งสองตัว โห ถือเป็นการยิงที่เรียกได้ว่า สวยงาม สวยงามและแม่นยำ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู เนี่ยโอ้ ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตาย แกยังดิ้นอยู่นะครับ คือร่างกายยังเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ล่ะ อ่าตัวเมียยิงก่อนนานแล้ว ตัวนี้ตัวเมียน่าจะ น่าจะสนิทละ เพราะว่าแกจมน้ำนานอ่าแต่ตัวผู้แกยังดิ้นได้อยู่ นะครับ ใครที่ชอบแบบเม็ดเดียวเน้นๆน่ะ คลิปนี้คงถูกอกถูกใจมาก ตั้งใจอยากจะใส่ไปหลายๆเม็ด แต่ระบบ คัดกระสุนไม่ทำงาน ได้ไปเม็ดเดียว แต่สุดยอดมากครับ เป็นจุดยิงที่สุดยอดมาก อ่าปลาตัวเมีย ซึ่งตัวเล็กกว่ามาก เป็ดนักล่าตั้งใจจะฝืนกติกาของตัวเองก็คือปกติจะยิงตัวเมียก่อน แล้วจะยิงตัวผู้ตามหลัง เพราะว่าตอนปีนขึ้นบันไดเนี่ยเห็นแล้วว่าทั้งสองตัวขึ้นพร้อมกันตัวผู้ใหญ่กว่ามากครับตัวผู้ใหญ่กว่ามาก เนี่ยโอ้ แต่ปรากฏว่าพอพอปีนขึ้นไปนั่งแล้วประกอบอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเมียแกขึ้นมามามาข้างๆท่อ หันหลังให้อย่างสวยงาม เป็นช็อตที่เรียกได้ว่า ต้นคอ ทะลุใต้เหงือก เม็ดเดียวสวยๆรออยู่ประมาณ ยี่สิบนาทีเห็นเงาใต้น้ำนะครับเห็นปลาตัวผู้ว่ายวน เสาะแสวงหาปลาตัวเมียอยู่นานสุดท้ายแกก็กลับมาขึ้นใกล้ๆกับปลาตัวเมียไม่ถึง ไม่ถึงสองเมตรจุดที่แกขึ้นจิบห่างกันไม่ถึงสองเมตร โอ้เป็นคลิปที่ประทับใจมากครับ ยิงตอนจะมืดแล้ว พระอาทิตย์ใกล้จะหมดแสงแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า ปลาสองตัวนี้จะหนักอ่าพอดีน้องเหล็กมา <laughs> เดี๋ยวให้น้องเหล็กยกยกใส่ตาชั่งให้ดูนะครับ อ่าเตรียมตาชั่งไว้เลย แกะฝาตาชั่งออก จะได้เห็นกันชัดๆเนาะอ่ะ มาเลยมาเลยครับเดาว่าตัวเมียน่าจะหนักอยู่ที่ประมาณสามกิโลสามขีด ชะโดตัวเมีย ชั่งก่อนเลยเดาว่าจะหนักอยู่ที่ประมาณสามกิโลสามขีด แทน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  สามกิโลเป๊ะๆครับ โอเค เป็นน้ำหนักของปลาตัวเมียไม่เป็นไร เป็นปลาตัวผู้ครับชั่งชั่งรวมกันเลยนะครับจะได้อลังการ เดี๋ยวให้น้องเหล็กชั่งรวมกันเลยจะได้อลังการ ตัวผู้เดาว่าจะหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดกิโลนะครับแทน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  อ๋อไม่ถึงนะครับ ปลาทูหนักอยู่ที่เก้ากิโลนะครับ อ่าบวกลบคูณหารเอาเองนะครับ อ่า อลังการนะครับ ปลาทูเก้ากิโล <laughs> อ้าวใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับ อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามครับกดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ คลิปแบบ เก็บเป้าปลาชะโดสวยๆนะครับ เป็นคลิปที่น่าจะ นำเสนอภาพผลงานที่มีความสวยงามและก็ชัดเจน ช่องหนึ่งเลยนะครับ โอเค นะ กดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับเป็ดนักล่าหาคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันเรื่อยๆครับ คลิปนี้ ปิดไว้ที่ ปลาทูเก้ากิโลครับ